เสียนใหม่ครับผม เจ้าของบ่อครับ เจ้าของบ่อเพิ่นอยากโชว์ครับผม ให้เพิ่นโชว์ไปครับมาเสียแดงจานมาอีกด้วยโดดน้ำงามเด้อ <laughs> สั่งให้โดดน้ำครับผม <laughs> เอา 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 งาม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  มึงพี่น้องงามงามครับผม สิมีช็อตเด็ดครับผมสิมีช็อตเด็ด มา
ขาดซื้อหมูเอาขายหมูไปซื้อไหม
สิมีช็อตเด็ดครับผมเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวติดตามครับผมพี่น้อง ช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับผม อยู่บ่อยู่ เจ้าของหนองโซ่เองครับผมบาดนี้ ตัวนี้ หลุดไปหลาย หลุดไปหลายแหแล้วครับผม แหเพกับอยู่แหเพกับอยู่เจอเจ้าของครับผมบาดนี้เอา
มันสิขาดมันสิขาด
<laughs> ที่การครับผมพี่น้องเอา ล่อลุ่นล่อลุ่นครับผมพี่น้องล่อลุ่น
มันสิขาด
เจ้าของเพื่อนกับย่านขาดเพื่อนก็ลุ่นนี่ดึงครับผมพี่น้องติดตามครับเอา เอา
เดี๋ยวมันสิขาด
<laughs> เจ้าของเพื่อนกับย่านขาดครับผม <laughs> เอามาสาวมา ไม่ยังล่ะ <laughs> มา พี่น้องครับผมจ่อเข้ามาแล้วบึ้มล่อบึ้มครับผม มามามา
ปลากินเนี้ยอะไรจะมาพุ่มบอดเลยเนี่ยพี่น้อง
มาจากไหนว่าจากไหนเบื่อ
เอาบ่ขาดร้อยตัวหนึ่ง
เอาเบื่อ เอามาครับผม จะมีปลาบึกโซ่ครับผมหน่อยหรือไงมาลุ้นกันอยู่บ่อยู่มาก่อน
มาหวังแล้วหไปเขาเข้าแล้วเนี่ย
พูดนะ บุ้ยว่าไป
โอ้ยแม่นออกคักเนาะ
ติดตามครับผม
หัวด่าหัวด่าหัวด่าเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
บ่เห็น <laughs> บ่ทันได้เห็น <laughs> บ่ทันได้เห็น
บ่พันไหนมันขอพ่อซื้อไอ้นี่
ยังก็พ่อหรอบ่
ป่าบ่พันป่าพันแหบ่เป็นจังซี่
พ่อลุ้นครับผมพี่น้อง
โอ้ ไอ้บุกพญาบ้องตัวนี้
เฮ้ย เห็นกลางเห็นกลางโอ้เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วโอ้ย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 
มันบ่พันแหมันขอพ่อ
โอ้ยโอ้ยเอาจากไหนเอาจากไหนเอาไหนโอ้ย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  มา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  มามามาครับผมเอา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  เอาอยู่มันต้องอยู่มันต้องอยู่เอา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 โอ้ย
บ่ใหญ่กูมูมาเนี่ย
โอ้ยครับผมเบิ่งเอาครับผม
ตายไหม ตายไหม
ขึ้นมาขึ้นมาครับปล่อยครับผมสิปล่อย <laughs> เสียงเลยครับผม นี่ครับผม
20 กิโลครับ
สั่งบ่บ่ต้องสั่ง
สั่งครับ
สั่งมันบ่มาแต่สั่งมาสั่งเบิ่งว่าสิจากโลครับผมพี่น้อง
ไปนี่ละ
18 19นี่
มา
โอ้โหกัน
เดี๋ยวเบิ่งครับผม20โลสิถึงบ่แต่ก็รุ่นประมาณ
ที่จมหาง
อยู่นี่แหละครับ บ่เกิน20หรอกครับผม เดี๋ยวเบิ่งครับ เอ้าโอ้ใส่ตะกร้าบ่ อ๋อบ่สั่งตะกร้าครับผมพี่น้อง
ค่อยสั่งไง
มาโอ้3 โลไว้มือ10 19 18 โล18 19 โล19แต่สั่งมันนั่นเหลือ19อยู่
เอา19กับ19ครับผมจัดไป
89 โล
พอลงไป พี่น้องครับผมเดี๋ยวเจียวไว้อีก10 ปีมาพอกันครับตัวนี้ครับ <laughs> อันนี้บ่อปลาเข็งนะครับ บ่อปลาเข็งนะครับนี่ ปฏิจันลงบ่อบลูครับผม <laughs> โอ้ยเอาจนได้ครับ พี่น้องครับผม สิพาติดตาม เส้นแดงเอาปลาไปไว้ครับ แต่ว่านี่บ่เป็นเข่งแรกนะครับผม บ่แม่นเข่งแรกครับ มันเข่งที่ตัวใดบุนี่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งใน ที่สั่งบ่ เพิ่นห้ามสั่ง
มันบ่ถึง
มาไปเอาไปลงบุญ เอาไปเบิ่งเอาไปเบิ่ง
มือว่าไก่
ได้เศร้าเมียครับผมบ่แม่นว่าสิสั่งนี่ครับเศร้าเมื่อย <laughs> ไปบ่ไหวครับผม แพงไหน มา พี่น้อง เบิ่งครับผม
ไม่ต้องเห็นปากกาที่สานี่เข้าไฟแล้ว
ฮะ ไฟลงแล้วว่าครับผม
อะไรทั้งหน่อยทั้งไง
ทั้งไงครับ
ไอ้ทั้งไงบ่พี่น้อง
เข่ง
ฮะ
สี่เข่ง
ชี้แข่งนี่แล้ว
ครับผม
ชี้แข่งเต็มๆดิ
ครับ
โอ้เข่ง 50บ่อยู่ครับ
ปาด
เข่งซ้ำนี่แหละครับ
50บ่อยู่เข่งนี่
ปาดพี่น้อง นี่เบิ่งครับผมเข่งที่4ครับ
ใส่หน่อยแล้วมันชูเลยแต่ว่ามัน
เข่งที่4เด้อนี่เข่งที่4แล้ว
ถัง150 ลิตรบ่ได้เต็มอยู่
<laughs> มันเป็นถัง150 ลิตรนี่
ถัง150บ่ได้เต็มอยู่ยังวะ
ปาดพี่น้องครับผมอ๋อเทลงไป เทลงไป
โอ้ยไก่กินแล้ว
เอาให้เพิ่นไปเบิ่งน้ำแน่เพิ่นไปเบิ่งน้ำแน่ พี่น้องบ่ทันอย่างนี้นะครับพี่น้องยังสิไปเรื่อยๆอยู่ครับผม
โอ้ประมาณถัง450อะไรวะ
มาเบิ่งของเส้นเอ็ดเนี่ยแบ่งไปใส่แน่นี่ปลานี่ โอ้ยโอ้ยแผกยางดีเลยครับ แยกยางดีเลยครับผมที่ของเซียนเอ็ดเฮาครับผมเซียนโต่งครับฝีมือเซียนโต่งครับเซียนเอ็ดบ่แม่นบ่แม่นบ่ผิดเซียนเอ็ดเป็นคนเอาปลามาไว้ครับผม <laughs> โพดโพดโพดแล้วโพดแล้วเอ้ย พี่น้องครับผม เฮาสิมาเบิ่งผลงานทั้งนี้ครับ ของแหเหลืองเหลืองสีส้มเอ้ยไอ้นี่บ่อยู่ถังแดงเขานี่บ่ ถังแดงครับผมเสี้ยนล่มหนองบัวครับมา อายะ ผลงานแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผมโอ้เหยียบยังเพิ่นจะละ เบิ้ง อยู่ไสล่ะบ่เบิ้งอ่ะ ขายไปแล้ว อ๋อเพิ่นซื้อขึ้นมันบ่พี่น้องเอาน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งก้อน ฮะ คือเป็นน้ำแข็งก้อน เอาน้ำแข็งก้อนมาติ <laughs> งานเก่า <laughs> ได้น้ำแข็งก้อนครับผม <laughs> มาแมนสัตติบาทนี่ เอ๊ะอันนี้ของไผเนาะคุณแต่ว่ารถคันนี้ ขึ้นเบิ่งกันนะเจ้าของเพิ่นไปใส่บุครับผมขอขึ้นเบิ่ง โอ้ย มันเอาน้ำแข็งมาขายตัวนี้ <laughs> นี่ครับผมพี่น้อง นี่ของเซียนชาไข่มุกครับผมหนองวัวซ้อครับ นี่ครับผมโอ้ ทางนี้ดิทางนี้บ่ใส่เนาะป่าโอ้ยพี่น้อง โอ้ยอดซ่อนแต่น้อบาดนี่ บุ้ยครับผม นี่ครับนี่นาที่หลังน่ะหัดไปนอนวัดนอนว่าหัดนอนหนาโบสถ์หนาหยังครับผมอย่าไปนอนทั้งคืนคนสิหมานครับ เอ้ยคุณเจ้าของเพิ่นครับ บ่เห็นดอกหนาเพราะว่ามันมืดย้อนแสงย้อนแสง
60,000หรอ7 เดือนอ่ะ
มาทางผีครับผม มาทางตัวเต็งครับผม ไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะ
อย่ามาทางพี่ไปมาพุ่นละ
คือตัว
ว่าเอาแต่ปลาบึก เย็นมาสู้
พี่น้อง นี่ถังใหญ่ๆไปครับของตัวเต็งป้าดครับผม พี่น้อง ถังยักลิตร800บ่โอ้ถัง400วะ450 ลิตรครับผมถังนี้เอาไม่ได้ใส่น้ำแข็งหมดงั้นใส่ตรงนี้ก่อน เอาใส่ไปเรื่อยๆ พี่น้องป่างามงามครับผมเบิ่งเอานี่ครับของตัวเต็งผมครับผม สุดยอดครับแต่ว่า บัตรอาจสิหนักแน่ครับ เดี๋ยวจะเพิ่นจะเก็บไปเรื่อยให้ได้เต็มทั้ง450นี่แหละจังสิเศร้าเพิ่นว่า เอาคันบ่พอก็จังได้ก็ว่ากันครับผม ปูนบ่อีกบ่อนึงบ่เสริม
เอามาทางเดียว
เฮ็ดอีหยังครับผม เอาจะลาบูดครับผมเอา เปิดเอา พ่ออีแม่ปาด เอ้ย พูดบ่ครับผมพี่น้อง ปาดนี่ให้เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับผมให้เบิ่งใกล้ๆครับผม ปาดตักออกไปแน่แล้วบ่นี่
บ่
ยังเงินบ่
เอาไป
เอาไปกระสังหนึ่งเอาไปอันตะกร้าหนึ่งเลยบ่ปาดกระสังหนึ่งเลยนะ โอ้พี่น้องครับผมเบิ่งเอาครับ ปวดบ่ครับผม ปวดแล้วปวดแล้วนี่บัตร8,000 บาทครับผมพี่น้อง นี่ของไอ้ลาวุธครับผมสู่วิสัยครับ ตอนนี้กำลังคัดกันอยู่ครับผมปาดอีพ่ออีแม่ จังบักสังอีมั่งครับปวดแล้วปวดแล้ว8,000 บาทครับผมบัตร ก็จะคุ้มอยู่ครับ ผมว่าบ่เหลือครับผมอยู่ในนี่ก็จะบ่ว่าเกือบ200 โลถึง200 โลผมรู้นี่200 โลนี่เนาะ พี่น้อง200 โลพุ่นเนี่ยนี่ พูดแล้วพูดแล้วครับผม มา ทางอื่นว่าจังใดหรือจังใดครับผมพี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้าก็เริ่มท้อถอยแบบ ตอนนี้เก็บนิดๆน้อยๆแล้วครับผมก็สิบ่มี หยังแล้วครับติดตามครับผม ตอนในห้วยราชครับทาง YouTube ก็ถ่ายตลอนตลอนตานายห้วยราชครับผม แต่ว่า ทางเพจแล้วก็ตาในผ้าตะล่อนครับผม ติดตามครับผมสวัสดีครับผมเอายังสิเอาตอนสุดท้ายเอาอึด โอ้ยบ่เชี่ยวขึ้นไปข้างบนหรือจังใดนี่
คัดตาจ้ะ
<laughs> คัดโอ้ย เอาขึ้นมาเรียกป่าครับผม ปวดปวดปวดครับผมปวด200 โลบ่อยู่ครับผม200 300 โลครับเอ้าติดตามครับผม